ชวบเจอกับเจมอีกแล้วนะครับผมและ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะครับผมนี่ด้านหลังของผมนะฮะเป็นบรรดารถดัมนะครับ สภาพดีสวยแจ่มขนาดนี้นะฮะที่ เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าของเราเนี่ยมีบรรดารถดัมทุกประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมดินดัมเกษตร แม่เดี่ยว หรือว่าแม่ลูก โอ้โห มีให้เลือกครบแบบนี้นะฮะที่ เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะฮะราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งล้านสองหมื่นบาทเท่านั้นเอง โอ้ยคุ้มจริงๆนะฮะ ติดต่อเบอร์ด้านบนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันต่อนะครับ ดูคลิปไปแล้วนะครับผมอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากได้นะฮะ เค ยู เอ็ม เรามีโปรโมชั่นนะครับ ต้อนรับปีมังกรทองแบบนี้นะฮะ ส่วนลดสูงสุดนะครับ หนึ่งแสนบาท เอ้า ยังไม่พอ ยังไม่พอใช่ไหม เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะครับผมเป็นรางวัลใหญ่ แอบบอกเลยนะ เฉพาะคนที่จองที่หน้าร้านเท่านั้นนะครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้าคิดถึงรถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เค ยู เอ็ม คุ้มไปแล้ววู้